Yeah.
Yellow tape gang,
Meet your right.
yellow tape gang.
Waka Flocka.
Brick Squad Monopoly, that yellow tape gang.
Hey. Fuck 'em.
Brick Squad Monopoly, that yellow tape gang.
Yeah. We grill 'em. We grill 'em. We grill 'em.
Here we go, the fucking jam!
We grill 'em. We grill 'em.
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เมื่อวานเราไปรับรถมาใช่ไหมพี่ปีที่แล้วรับรถมาแล้วก็เราถ่ายรถ เก้าสิบ กันถี่เกินไปแล้วนะ
เออคนจะเบื่อเปล่า
เราเล่นมาเยอะแล้ว วันนี้เราทำงานบ้าง นี่เรามาทำงานมา test drive มา test drive
อ่า
ที่ Aston Martin
แล้วแต่มาติน
ก็นี่เมื่อวานรับรถเสร็จวันนี้เอารถมาทำงานเลยเท่
ทำงานนะ เขาเขาเรียกว่าเอารถพามาหาเงิน
ดูดิ พิธีกรร่วมซ้อนนะครับทำงานมาประมาณสองสองปีสองปีสองปีกว่านี่ครับได้ได้ดีได้นี่ครับ
สองสองปีสองปี ไม่แต่ถ้าถ้าสมมติไม่ทำรายการนี้นี่ผมได้เอาเวนทอดอไปแล้วนะ
ใช่เหรอ กูว่าแล้ว รายการนี้ไม่หารายได้ครับหาหาจะเรื่องเสียตังค์เดียว
เออ
โอเคครับ ก็วันนี้เรามาทางโชว์รูม Aston มาทำอะไร อธิบายหน่อย
มา ก็วันนี้เขาติดต่อให้เรามาดู Vantage ตัวใหม่ที่กำลังจะเปิดตัว
อ่า อ่า
เร็วๆนี้
อันนี้เป็นรอบรอบรอบไหน รอบสื่อปะ test drive เหรอ
เป็น test drive ด้วยส่วนสเปคข้างในเดี๋ยวเราไป
ได้ด้วย late เขา โอเค เรา late เขาไปครึ่งชั่วโมงแล้วรีบไปเถอะ เขารู้หมดทุกอย่าง
ก็คือเรื่องราวนะครับที่เรารวบรวมมานะครับตลอด หนึ่งร้อยแปด ปีนะครับของ Aston Martin นะครับซึ่งจุดกำเนิดเริ่มต้นของเรานะครับก็มาจากเพื่อนที่สนิทกันนะครับหนึ่งนายทหารกับหนึ่งวิศวกรนะครับคือคุณโรเบิร์ตแบมฟอร์ดนะครับกับลิโอเนลมาตินนะครับทั้งสองคนนี้ร่วมมือกันสร้างบริษัทรถยนต์ขึ้นมานะครับแล้วก็ผลิตรถยนต์คันแรกนะครับชื่อ Colt Scuttle ซึ่งรถคันนี้เข้าแข่งขันในเนิน Aston Hill ที่ประเทศอังกฤษและขับโดยคุณมาติน ในวันนั้นเนี่ยเราชนะเลิศด้วยรถคันนี้ บริษัท Aston Martin จึงถือกำเนิดขึ้นตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา หลังจากนั้นนะครับผ่านมาอีกไม่นานนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า เราก็ได้เข้าแข่งขันนะครับ ในการแข่งขันครั้งนั้นน่ะซึ่งได้ชื่อว่าเป็นการแข่งขันที่โหดที่สุดก็คือการแข่งขันเลอมังนะครับ Aston Martin ก็ชนะเลิศนะครับด้วยรถ ดี บี อาร์ วัน ในปีนั้นนะครับ นั่นเป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับของแบรนด์ที่ถือกำเนิดขึ้นมานะครับ จากเครื่องยนต์อันทรงพลังและการแข่งขันที่ชนะเลิศ แต่เหนือสิ่งอื่นใด Aston Martin เนี่ยรังสรรค์รถยนต์ขึ้นมาเนี่ยเปรียบเสมือนงานศิลปกรรมนะครับ ด้วยการเน้นการดีไซน์เนี่ยเป็นหลักนะครับ ซึ่ง Aston Martin ทุกคันของเราเนี่ยก็ได้รวบรวมนะครับ แล้วก็ดีไซน์รถทุกคันเนี่ยออกมาด้วยศิลปกรรมชิ้นนี้ จึงเป็นที่มาครับว่าทำไม Aston Martin ทุกคันเนี่ยถึงมีเจ้าตัว Hand Built นะครับ ตัวแบชตัวนี้เนี่ยติดที่รถทุกคัน เพราะอันนี้คือการลงนามของ Signature นะครับที่ได้ผ่านการตรวจสอบโดยวิศวกรของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้นะครับจึงได้เกิด Aston Martin นะครับ New Vantage ซึ่งถือว่าเป็นรถสปอร์ตคาร์ อย่างแท้จริงคันแรกของแบรนด์นะครับ เพราะว่า Aston Martin ของเราเนี่ยเรามีรถที่ปัจจุบันนะครับที่ยังผลิตอยู่ในอยู่ สี่ รุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น จี ที ที่เรารู้จักกันใน ดี บี อีเลฟเว่น นะครับ หรือ Super จี ที อย่างใน ดี บี เอส นะครับที่มี แรงม้าสูงถึง เจ็ดร้อยสิบห้า แรงม้านะครับ แล้วก็รถอเนกประสงค์คันแรกของเรานะครับก็คือ ดี บี เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งเปิดตัวเมื่อ สอง ปีที่แล้ว และในวันนี้ครับเราจะได้มารีวิวกันนะครับ แล้วก็ทดลองกับรถสปอร์ตคาร์จริงๆนะครับของ Aston ก็คือ New Vantage ซึ่ง New Vantage ของเรานะครับ ก็ปีที่แล้วก็ชนะเลิศการแข่งขัน World Endurance นะครับ ทั้งผู้สร้างแล้วก็ผู้ผลิตนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพทีมงานนะครับ เมื่อปีที่แล้วแล้วเราก็ชนะเลิศเลอมังด้วยปีที่แล้ว ดีไซน์ของรถรุ่นนี้จะแตกต่างจาก Vantage ทุกๆรุ่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไฟหน้ากระจังหน้า ดีไซน์ทางด้านข้าง หรือลักษณะตัวรถนะครับที่เราดูแล้วเนี่ยเขาจะเหมือนสัตว์ที่ล่าเหยื่อนะครับ พร้อมที่จะกระโจนออกไปข้างหน้าตลอดเวลาตามดีไซน์ที่เราเห็นนะครับ ส่วนทางด้านหลังเนี่ยเป็นเรื่องของ Aerodynamic นะครับ และเป็นสัญลักษณ์ของเนินเขา Aston Hill นะครับ รวมถึง downforce นะครับที่วิ่งไปแล้วเนี่ยจะมีแรงกดมหาศาลทำให้เราเนี่ยสามารถ control รถที่มีแรงม้าสูงๆเนี่ยได้อย่างรู้สึกปลอดภัยและแม่นยำนะครับ ถึงแม้ว่ารถ Aston Martin จะวางเครื่องทางด้านหน้า แต่เราวางเครื่องทางด้านหน้าเนี่ยลึกลงไปทางในตัวถังรถ แล้วแยกส่วนประกอบของด้านเกียร์เนี่ยออกมาจากเครื่อง และนำเกียร์เนี่ยไปวางไว้ทางด้านหลังนะครับทำให้เรามีbrake balance ที่ดี ห้าสิบ ห้าสิบ เมื่อเวลารถขับเร็วแล้วเนี่ยมันจะทำให้มีdownforce เนี่ยทางด้านหน้าและด้านหลังเนี่ย balance กัน ทำให้เวลาขับขี่ด้วยความเร็วสูงๆเนี่ยตัวรถจะมีความสร้างความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่ได้เป็นอย่างดี วันนี้นะครับรถคันนี้นะครับจะสตาร์ทขึ้นมาแล้วก็จะเป็นโหมดสปอร์ตเลย และนี่คือเครื่องยืนยันนะครับว่า Aston Martin ได้สร้างรถสปอร์ตจริงๆขึ้นมาเป็นรุ่นแรก นั่นคือ Aston Martin New Vantage นะครับ และนี่คือเรื่องราวนะครับของ Aston Martin New Vantage นะครับ รวมถึงประวัติแล้วก็สิ่งที่ Aston Martin เตรียมนะครับ ในอนาคตต่อไป ก็ขอขอบคุณทีมงานทุกๆท่านมากนะครับ ที่วันนี้ให้เกียรติมาเยี่ยมชมเรานะครับ เดี๋ยวผมมีทาง instructor นะครับเขาจะพาพวกเราไป section ต่อไปก็คือไปลองรถกัน
รุ่นรุ่นที่ชอบที่สุดเลยที่อยู่ในในใจเลยในฝันเลย ดี บี เอส ที่
อืม
แดเนียลเครกขับตอนอ่า Casino Royale
สกา อ่าก่อน Skyfall อีก
Casino Royale เนี่ยดูประมาณเกิน ยี่สิบ รอบอะ
ผมว่าเกิน
แล้วรถรถมันก็จะเห็นอยู่อย่างนั้นอะโอ้โหมันโคตรเท่
มันมันคือคันที่ Daniel Craig เอาไปพลิกใช่ไหมแล้วก็ปั๊มหัวใจ
มีฉากความไง
ใช่ใช่คือฉากนั้นจะไปดูดิ
ไม่ไม่แต่หมายถึงว่ามันคือคันเดียวกันใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ใช่
รายการ
อ่าอ่า
คือภาพจำแต่ว่าภาพจำแรกคือที่มันขับ
คันเดียวภาคนั้นอะ
แล้วก็เอามาชนแล้วคือแบบว่ารถรถของสายลับที่มาอย่างเงี้ยมันคือคันนี้แล้วมันคือภาพมันคือแบบติดตามมากคือ
อ่า
Aston Martin ก็เลยแบบอยู่อยู่ในหัวแต่ว่าพอเราเริ่มมีปัญญาที่จะซื้อมันก็
มีปัญญา
มันก็เริ่มเก่าเก่าไปแล้ว แต่ว่าถ้ายังอยากได้อยู่ถ้ามีโอกาสได้เจอแบบสวยๆ
อ่ะ
มันจะมีรุ่นที่มันเป็น Casino Royale Edition ด้วยมั้งไม่แน่ใจนะ
อ่า
เออเหมือนกับแบบ
เป็นสีสีแบบในหนังเลยใช่ไหม
รุ่นรุ่นศูนย์ศูนย์เจ็ด เออรุ่นแบบเจมส์บอนด์ Edition ด้วยแต่ว่ามันก็หายาก แต่วันนี้จะเป็นรุ่นใหม่
อ่า
แต่ว่าคันนั้นมันจะเป็นรุ่นเขาเรียกว่าอะไร เหมือน จี ที มั้งจะเป็นสี่ที่นั่งสองประตู แต่คันนี้ที่เรามารีวิวที่เราจะมาทดลองวันนี้เป็นตัวสปอร์ต
อ่า
ตัวสปอร์ตใหม่เลยที่เมื่อกี้ที่ได้ยินคร่าวๆก็คือพี่เขาบอกว่าพอสตาร์ทรถปุ๊บก็เป็นโหมดสปอร์ตเลย
สองประตูใช่ อืม
อืม
คือมันจะไม่ได้เหมือนรถที่มันแบบออกมาแล้วมี comfort มีแบบอะไรแบบขับชิวๆก่อนแล้วมาถึงก็
นี่
พร้อมซิ่งเลย
สปอร์ตเลย
แนวสปอร์ตก็คือของเราอ่ะมีแฟนแล้ว เรามีครอบครัวอ่ะอย่างพี่อายุสามสิบกว่ามีครอบครัวแล้ว
อย่าบอกว่าเขามาเป็นสาวรำวงนะ
ไม่มันมัน
อายุสิบห้าแล้ว
ไม่มันก็จะเหมาะกับพวก ดี บี เอ็กซ์
อ่
อ่
ถ้าถ้า Aston
า
า
Martin มันต้องเป็น ดี บี เอ็กซ์อย่าง
อ่าที่เป็นรถครอบครัวหน่อย
กำลังสร้างครอบครัวเขาเรียกว่ากำลังมีแฟนอยู่
อ่า
นี่สำหรับคนนี้ครับ
หนุ่มโสดคาสโนวา
หนุ่มโสดคาสโนวานี่
แห่งอะไรนะพระรามเก้า
รถคันนี้จะเหมาะกับหนุ่มโสดพระรามเก้านี่เขากำลังดูรถ
เออ
Roadster อยู่พอดี เฮ้ยปั๊มจัดแล้ว เหลือน้องโน้ต
ไม่เราต้องโชว์ให้เห็นหน่อยว่าพัฒนาการอยู่รายการเรามาแล้วแบบ
เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
โตขึ้นยังไง
เออ
เดี๋ยวแม่กูดูแม่ด่า
เอาหน่อยเอาหน่อย
เนี่ยแหละ เฮ้ยไม่น่าหรอก ก็เนี่ยเหมาะกับ
เออ
เออแต่นี้สวยนะ
ผู้ชายที่แบบว่า
เอ้ยแต่เหมาะนะ
ที่เป็นหนุ่มโสดแล้วแบบว่าเปลี่ยนสาวไปเรื่อยๆ
คือคือ
อย่างไอ้โน้ต
ผู้ชายผู้ชายที่ขับ Aston Martin คือ
เปลี่ยนสาวทุกอาทิตย์
เขาเรียกว่าอะไรมันจะดูแบบ look แบบดูเซ็กซี่ดูแบบดูมีเสน่ห์นะ
ใช่
ผมชอบความเรียบหรูเขานะไม่ได้ไม่ค่อย
ใช่ อืม
เออ
เยอะเท่าไหร่แบบเรียบหรูแบบเหมือนเจมส์บอนด์อย่างเงี้ยใช้สูทออกมาลง
เออ
เอ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะว่าแอร์จะตัดต่อภาพพี่โน้ตเดินขึ้นน้ำแบบเสยผม
คือคือคุณ
เฮ้ย แอร์อย่าทำนะแอร์ไม่ดีนะเออ
แอร์ไม่เอานะแอร์เดนเดนิเอลโน้ตเหรอ
เดเดียโน้ต
ไม่เอานะแอร์
เฮ้ยแอร์อย่าทำมันไม่ดีโอเค
อ่า
แต่สังเกตเจมส์บอนด์ทุกภาคเนี่ยคือเขาจะไปสู้รบอะไรตามเขาใส่สูทตลอดนะคือ
โอเค
อ่า
บ่งบอกถึงความเรียบหรูแต่รถเขาต้อง Aston Martin อยู่แล้ว
อืมก็เป็นลุคเรียบหรู
เออ
ใช่หรูดูแพง
ใช่ ใช่
หรูดูแพง
นี่เรามารู้จักกับสเปคคันนี้ instructor ดีกว่าว่าคันนี้มันต้องเป็นอะไรยังไงบ้าง
อิน อ่า
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับพี่วีนะครับจาก
พี่บีครับ
เอ่อก็เป็นที่ปรึกษาการขายที่นี่
อ่า
วันนี้ก็มาเป็น instructor
ด้วย
ครับ
จำเป็น
ครับ
จำเป็นด้วย
อ่า
โอเค
ได้ครับวันนี้ยินดีฮะที่
ครับผม
ได้รับเกียรติมาเป็น instructor ให้ลูกค้าครับผม
ครับ โอ้โหถ้าถ้าเรื่องได้ลองขับ Aston Martin นี่อยากขับอยู่แล้วครับนะครับ
ครับผม ครับ
อยากลองอยากเห็นอยู่แล้วครับพี่ครับ
ครับ งั้นไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเราไปลองกัน
ครับ ครับ
อันนี้เนี่ยเอ่อได้ความเป็น
ก็
inspiration ของการออกแบบ
ครับ
มาจากเอ่อตัวตัวฉลาม
อ่า
อ่า shark เนี่ย
อืม
อ่า
อืม
เพราะโดยโดยอุปนิสัยของช้างเนี่ยจะเป็นลักษณะของการนิ่งๆรอเหยื่อ
ครับแล้วพอเห็นเหยื่อ
ก็เหมือนกับเรารถขับชิวๆแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราต้องการที่จะโฉบเหยื่อเมื่อไหร่หรือการกด
ก็พุ่งเลย
ก็พุ่งเลยตอบสนองทันทีใช่ครับ
กระโจนหาเหยื่อเลย อ่าแต่เออ
นี่นี่นี่คือ character ของรถคันนี้แล้วก็จะมีตัวเอ่อด้านข้างที่จะเป็น
อ่า
side grille
เดี๋ยวเราเดินไปดูกันเลยดีกว่า
ตัวนี้ก็เหมือนกับเอ่อที่เป็นครีบข้าง
ครีบครีบฉลาม
อ่าฮะใช่ครับผมก็ยังคงคอนเซ็ปต์เดิมครับ การเปิดประตูจะเป็นแบบ shake hand นะฮะแล้วก็เปิดประตูมาจะเป็นแบบ
ก็คือ สอดมือ
swan wing ทุกรุ่นทุกแบบเราจะเป็น swan wing การดีไซน์ตัวนี้ทำมุม สามสิบ องศาแบบนี้ จะทำให้การขึ้นลงที่ง่ายขึ้น
อ่า
นะฮะเราก็ไม่ต้องไปกลัวเรื่องของฟุตบาท
อ่าฮะ
ซึ่งบ้านเราก่อฟุตบาทเยอะนะฮะแล้วเวลาปิดเนี่ยจะมีแรงถอยสามสิบเปอร์เซ็นต์
คือไม่รู้
สามสิบ องศาตรงนี้
ไม่ไม่รู้ว่าในกล้องดูมันออกไหมคือ Swan Wing มันก็คือเหมือนประตูคล้ายๆกับประตูรถบ้านทั่วไปนะแต่มันจะมีการยกขึ้น
ใช่
นิดนึงเหมือนปีกของ Swan หงส์
ใช่ครับใช่ แล้วก็จะไม่มีจังหวะกึกกักไม่มีฮะคุณได้ทุกมิติเลยอ่ามันจะมีทุกมิติที่คุณต้องการ
ครับ
อ่าครับคันนี้จัดเต็มครับแม้แต่ตัวเอ่อ diffuser ด้านหลังเนี่ยฮะก็ก็ยังมาเต็มบางคนลูกค้ายังเข้าใจว่าอันนี้เป็น option เสริมไหมไม่ฮะ
อ๋อคือมาอย่างนี้เลย
รถคันเลยมาแบบนี้เลยฮะ
สเปคคืออย่างนี้โรงงาน
ใช่ครับใช่การดีไซน์ไฟนี่ก็เป็นมีที่มาเหมือนกับเทือกเขา Aston Hill
ครับที่ที่ Aston ไปทำชื่อเอาไว้
ใช่ฮะแล้วก็ตัวตัวเอ่อโลโก้อันนี้จะเป็นงานจิวเวลรี่
อ๋อ
อ่
อืม
โทษนะครับเรื่อง
า คือคือมันเป็นงานที่เรียกเรียกว่า enamel เป็นการหยอดสีซึ่งมันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งที่อยู่ในนาฬิการะดับหรูๆ
ครับ
อืม
นะฮะอันนี้ก็เป็นงานจิวเวลรี่ชิ้นต่อชิ้นอ่าจะมีมูลค่าดูดูแพง
ไป
อ่าอันนี้จะเป็นสีเอ่อ Blue Heart ฮะ
เป็นออกน้ำเงิน
น้ำเงินน้ำเงินแต่ไม่น้ำเงินแบบอ่าใช่ครับ
น้ำเงินกลมๆหน่อย แต่เขาจะตัด
แล้วก็ตัดกับสีเบาะซึ่งอันนี้จะอยู่ในในลักษณะของรถที่ดีไซเนอร์ของ Aston Martin เป็นคนออกแบบให้กับทางเรา หนังเราจะใช้เกรดค่อนข้างที่จะเป็นเกรดสูงระดับสูงพอพอสมควร อันนี้เป็นหนังเคสเนสนะฮะเป็นหนังที่ทำจากบริษัท Bit of Beer
อืม
ที่ในสกอตแลนด์ก็มีที่มาไล่ๆกันอายุประมาณเกือบร้อยกว่าปีเหมือนกันถัดมาก็จะเป็นเรื่องของ multifunction ที่อยู่ในตัวรถทั้งหมด จะมีอุปกรณ์ในการเปิดเล่นโหมดแต่ละโหมด รวมทั้งโช้คด้วย โหมดของเราจะเริ่มต้นที่เป็น Sport Sport Plus แล้วก็ Track
ครับ
อ่ารถคันนี้จะให้ความสนุกเวลาเราลง track
แต่พอแต่พอตรงนี้ปกติ เอ่อ Aston Martin จะเป็นแบบเรียบๆหรูแต่พอตัวนี้มันเป็นแบบสปอร์ตแล้วดูแบบวัยรุ่นวัยรุ่นขึ้นเยอะมากเลยนะ
ดู คือคือถ้าเอาสมมติเอาโลโก้ของ Aston ออกไปนี่จริงๆแทบจะรู้สึกแปลกตาไปเยอะพอสมควรนะ
ครับ
ทั้งพวงมาลัยที่แบบมีตัดแบบ racing มากๆเลย
ใช่ครับ
การ
ภายในก็ยังคงความเป็น Aston Martin คือเน้นความเป็น craftsmanship เป็นงานงานฝีมือ
งานมือ
ต่อรถหนึ่งคันต่อช่างหนึ่งคน
อืม
การการที่เลือกช่างหนึ่งคน
อืม
เพราะว่าเขาจะต้องรับผิดชอบในเรื่องของการ
รอยต่อทั้งหมด
เดินจังหวะรอยต่อของตัว stitching
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นอีกเสน่ห์หนึ่ง
สี
สำหรับรถ Aston Martin ครับ
สีตรงนี้ไม่ใช่สีดำนะคือมันจะเป็น
เป็นสีกลมพี่
เออมันสีเป็นสีน้ำเงินถ้าดูถ้าดูสีจริงๆอ่ะซึ่งตัดกับสีส้มตรงเนี้ยคือ
กรมท่า
ใช่ครับใช่
เฮ้ยเท่ว่ะ
สัมผัสรู้เลยว่า
เออหนังหนังดีก็หนัง Aston Martin อ่ะหนังดี
อันนี้ก็จะเป็นขุมพลังของรถคันนี้ ให้แรงม้ามาถึง ห้าร้อยสาม แรงม้านะครับ เครื่องยนต์จะเป็นแบบ Hot Mix Engine
ครับ
อ่าอันนี้ก็จะเป็นการร่วมมือทางด้านเทคโนโลยีกับทาง เอ เอ็ม จี
ครับ
นะฮะในการที่จะใส่
ที่ทำให้เป็น
ใช่ฮะ เอ เอ็ม จี ก็เหมือนเหมือนเหมือนเอ่อเป็นเป็นสำนักแต่งรถ
ครับ
ที่ที่เรามีการพัฒนาร่วมกันอ่าอันนี้ก็จะเป็นเครื่อง วี แปด
ครับ
Twin Turbo แล้วก็การดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของรถคันนี้ก็คือตัว Clamshell Bonnet นะฮะจะสังเกตเห็นว่าทั้งทั้งโครงปกติมันจะมีแยกชิ้น แต่อันนี้รวมไว้อยู่ในโครงอันเดียวกันก็คือฝาอันนี้อันเดียว เป็น clamshell bonnet เพื่อลดทอนในเรื่องของวัสดุด้านข้างออก
อืม อืม
ทำให้รถมีน้ำหนักเบาลง
อืม
คันนี้อยู่ที่ตัน ห้าสามสิบ แล้วก็weight balance อยู่ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ เลย คันนี้ถือว่าเรื่องของการ balance นี่สุดยอดมาก แล้วก็ส่วนหนึ่งจะเป็น signature ก็คือในเรื่องของแบบที่ที่รู้ว่า
อ๋อคนประกอบเครื่อง
คนที่ตัว คิว ซี คนสุดท้ายแล้วก็ลงชื่อเขาไว้รับรองคุณภาพ
อืมครับ อ่า
ของรถคันนี้ในขั้นตอนสุดท้ายครับ สีจริงของเขาเราเรียกว่า White Stone มันจะเป็น
อืม
นวัตกรรมของการผลิตสีใหม่ โดยการเอานำตัวคริสตัลมาอยู่ในกระบวนการของการผลิตสีแล้วก็พ่นลงไป เราใช้หลักในการพ่นเจ็ด layer
อืม
รวมทั้งชั้นของตัวแลกเกอร์ด้วยครับ
สีจริงเขาอ่ะอันเนี้ยสีขาวอ่ะอยากให้มาเห็นตรงเนี้ยคือมันมีมิติมีเหมือน
วิบวับจัด
เออวิบวับมากแต่ว่าคันนี้เขาต้องการสื่อสื่อให้แบบว่าเป็น sportsman ที่แบบ
ใช่ใช่
สีสันจัดจ้านคือขับไปแล้วเด่นคือขับไปแล้วเด่นลงมาจากรถคนที่ลงมาจากรถนี่โคตรเด่นเลยเหมาะสำหรับคาสโนว่าอย่างไอ้โน้ตมากครับ
ใช่
ไม่คุณโน้ตเดนิเอลเดนิเอลโด
แต่ แดเนียลโน้ต
อ่ คือสีเนี้ยคือสะดุดตาบนถนนแน่นอนขับไปที่ไหนคือคนต้องเหลียวมองอ่ะก็ต้องบอกแหละว่ารถภายนอกมันก็เป็นเรื่องของแฟชั่นด้วยแหละ
อ่า อ่า
ซึ่งแฟชั่นเสื้อผ้ากับแฟชั่นรถยนต์มันก็ผมว่าเทรนด์มันไปใกล้ๆกันนะ
ครับ
มันไปคู่ๆกันก็ต้องดูว่าปีปีนั้นเทรนด์อะไรมาด้วยอะไรอย่างงี้
ใช่ ก็เข้ามาแล้วกุญแจมันก็จะเป็นแบบนี้เป็นยุคใหม่ละ ถ้าตัวเก่ามันจะเป็นแบบ คริสตัลแล้วก็กดเข้าไป อันนี้ก็จะเป็นปุ่มกดแล้ว อันนี้คลายล็อกปุ๊บแล้วก็ล็อกแล้วก็เปิดฝากระโปรง ตรงเนี้ยเว็บฝรั่งเขาบอกว่าเหมือน Bumblebee เหมือนปะอันเนี้ยตา อันนี้ตาอันนี้ปาก เหมือน Bumblebee แล้วก็ปุ่มเนี้ยเยอะคือผมชอบที่มันปุ่มเยอะนะ เพราะว่ามันกดตรงนี้ได้เลย อย่างของ Panamera ที่เคยใช้อ่ะ จะปรับแอร์ทีก็ต้องไปกด ในหน้าจอปุ๊บมันไม่รู้แล้วแต่ความชอบคนนะ แต่ส่วนตัวผมอะผมชอบกดปุ๊บแล้วก็ขึ้นเลย แต่อย่างเคยใช้ Panamera ของภรรยาอยู่อะคือจะปรับแอร์ทีอะคือต้องไปกดหลายที่อะกว่า กว่าจะได้ปรับแอร์บางทีแบบอากาศบ้านเรามันร้อนเนี่ยพอขึ้นรถแล้วมันร้อนปุ๊บโอ้โหกว่าจะเข้าไปปรับแอร์บางทีก็ลืมอะไปปรับในหน้าจอเลยที่ที่เทคโนโลยีมันเยอะเกินไปมันผมว่ามันยุ่งยาก แต่ถ้าปุ่มอะไรอย่างเงี้ยง่ายๆ กดทีเดียวเห็นว่าตรงนี้ปุ๊บกดก็รู้เลยชอบนะ ชอบที่มันปุ่มเยอะๆอย่างเงี้ยมันดูแบบไม่รู้แล้วแล้วถ้าคนชอบแต่ feel ผมชอบปุ่มเยอะๆมากกว่าโอเคสตาร์ทเครื่องก็เหยียบเบรกครับแล้วก็จะมีไฟแดงขึ้นตรงนี้ ก็สตาร์ทเครื่องเลย โอเค เดี๋ยวผมจะออกไป test drive ละ
They don't make 'em like you no more. Knew you were special when you walked through the door. I know you heard it before, but I'ma say it again. You fine all day, you've been on my mind.
ก็เราจะขับออกไปนะครับ เกียร์ก็ ปรับ ตรง paddle shift โหมดสปอร์ตก็มันจะขึ้นตรงนี้นะครับปุ่มเปลี่ยนโหมดอยู่ตรงนี้นี่ สปอร์ตก็ อันนี้จะเป็นตัวธรรมดาก็คือสปอร์ตใช่ไหมก็ Sport Plus แล้ว
ใช่ครับ แล้วก็ track
ตัว T Track อ๋อ
ตัวนี้พัฒนามาค่อนข้างที่จะ smooth ขึ้นครับ เป็นเกียร์ แซด เอฟ ด้วยครับแปด speed
นี่เราขึ้นสะพานเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ก็วันนี้เขาดูแลเราในส่วนของอาหารนะครับ
อ๋อ
ที่ให้เรากินเล่นกันขอบคุณครับ แล้วก็ มีให้พี่แม็กซ์ไป test drive ที่เราเดี๋ยวเราเห็นกันสนุกไหมเป็นไง
สนุกมากเลยอ่าใช่ใช่
feeling บอกคร่าวๆหน่อย
คือเข้าใจป่ะสองสามอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
ว่า อ่า
ขับแต่รถเก้าสิบไง
อ่า
คือมันจะแบบขับมันจะสบายขับสายไหนไม่สบาย
มัน จะเหมือนจะหลุดหน่อยเหมือนจะหลุดหน่อย
เออเหมือนอะไรมันจะหลุดจะหลุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอขับอเวนของกูเองอะ
เออ อืม
แม่งจะมีความดิบมีแต่ความดิบอะไม่มีอะไรเลยไม่มีความสบายเลยเลยอย่างเงี้ยพอมาได้คันนี้แม่งแบบโห
อ่า อันนี้มันคือแบบมีความสปอร์ตด้วยแล้วก็สบายด้วยใช่ไหม
มาอยู่คนละโลกอะ โคตรสบาย
เทคโนโลยีเป็นไงล้ำไหม
คือเข้าไปไม่เหมือนอยู่ในรถ
อ้าว
เหมือนอยู่แบบโรงแรมห้าดาว
อ๋อ
คืออย่างที่บอกอะหนังอะ
โดนดิเดี๋ยวโดนดิ
หนังหนังหนังเข้าไปอะได้กลิ่นได้กลิ่นหนังอะ
อ่า เอาดี
กลิ่นหนัง Hermès อะ
กิน
คือปกติเข้าเข้าไปรถช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมันจะกลิ่นอับๆ
<laughs> ไอ้เดี๋ยวไอ้รถที่บ้านนี่กินอับหรือกินตดเอาดีๆโอเคกินอับนะ
กินแบบนี้ กินแบบเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยแต่มันได้
อ่าฮะ
feel คนละแบบแต่เข้าไปอันนี้แล้วแบบโหมันอยู่อีกโลกอะ
โอเคก็ อ่า
ได้ได้ feeling อะทั้งการจับหนังการอะไรเงี้ยเหมือนไปพักโรงแรมห้าดาวเลย
อ่าวันนี้เราจะพามาดู
อ่า
Daniel Note
Daniel Note ไม่ก็คือตอนแรกกูจะ
คือ
config แต่ config ไปมันก็จะเป็นแนวเดิมอะที่เคย config มาเป็นรถสีฟ้าเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนี่แต่ว่า
ไปแล้ว อ่า ไม่แต่คือพี่ config ไปพี่อาจจะไม่ได้ซื้อไงเพราะตอนนี้รถพี่เต็ม
เออไม่ได้ซื้อแน่นอนตอนเนี้ย
แต่ว่าเรามีหนึ่งคนที่กำลังสร้างตัวสร้าง
กูซื้ออีกกูโดนเมียกระทืบแน่นอน
<laughs> มีหนึ่งคนที่กำลังสร้างตัวแล้วก็คิดว่า
เราดูอยู่
มีสิทธิ์ที่จะได้ครอบครองคาสวาโนต
เฮ้ยแต่ แต่แบรนด์เนี่ยมันเหมาะมึงจริง
เป็นไงพี่
จริง
มัน gen แนวเจมบอลเจมบอลอ่ะเปลี่ยนสาวทุกอาทิตย์อ่ะ
คาสโนวาเออ เออ
คันนี้ผมก็เลยลองให้น้องโน้ตเขา config ดูว่าเขาจะเป็นยังไง
อ่า
อ่า
ลองดูไปดูพี่โน้ตกันดูสไตล์พี่โน้ต
เออต้องสีรถก่อน โน้ต
คือเห็นรถอย่างเงี้ยลงมาต้องเปิดเพลงเจมส์บอนด์แล้วอะ
เมื่อสีอะไร
สีขาวอยู่แล้วผมอะ
สีขาวใช่ไหม
ขาวขาวแบบไม่ไม่ไม่ขาวธรรมดามีขาวอะไรบ้าง White Stone White Stone เลยครับ
White Stone
ก็ต้องอย่างนั้นเพราะไม่งั้นไม่มีรถไม่มี
โดนใจมาก
White Stone สีขาว
สีขาวเลย
อ่าอ๋อนี่มันจะมีเหลือบๆ metallic
ก็ใส่ไป
ดูในจอนี้มันจะไม่เห็นอะแต่ต้องเข้าใกล้
ใช่แต่ต้องแค่ดม
เหลือนิดหนึ่ง
ใช่จะเหลือบ
ๆสวยสวยครับ
แล้วมีอะไรอีกพี่ลองลองลองดูนี่พี่
แล้วก็
เออต้องตัวนู้นนี่
No fake view นี่เลย
โอ้โห โคตรดุ
ร้อนดุเข้าใกล้ไม่ได้นะกัดเลยนะ
เออ
ดุนะ
ไป
เออต้องเป็นแดงแดงเฉดเลือดนกอ่ะ
มี Spicy Red กับ Vivid Red
อ่าอ๋อได้มันอยู่ตรงนี้ได้มันตัดตรงนี้ได้มันจะอยู่ตรง
เดียว
สีแดง
สีแดง เฮ้ย
ผมว่าแสบตาไปนิดนึงนะ
มันนี่มันมันสีต่างกันคนละสี
เอาไงโน้ตเอาเอาเลือกเอง
เอาแดง แดงล้วนพี่แดงล้วน
แดงล้วนเหรอ
แดงล้วนเลย
ใช่เหรอ
ใช่พี่
แนะนำแนะนำเป็นหลอดเรสฮะ
โอ้โห taste taste พี่โน้ตนี่คือ
คือข้างนอกดูสีขาวเรียบหรูแต่ข้างในดูร้อนแรงเป็นไง
วันนี้ก็ต้องขอบคุณทาง
วันนี้ก็
Aston Martin Bangkok นะครับ
ครับขอบคุณทางอาจารย์นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
วันนี้ต้องขอบคุณมากเลยครับที่ให้เกียรติมา
ถ้าถ้ามีโอกาสก็มีรถอะไรมาอีกก็เรียนเชิญเราไปอีก
ครับ พี่
ได้
ได้เลยครับยินดีครับ
เขาดูแลดีมากตอนแรกก็
ครับ
ยินดีครับ
เก่งๆสักพักพี่เขาคุย
นี่ขนาดเกรงนะครับเนี่ยอิ่มกันไปเป็นแถบๆ
ไม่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 ได้ขออนุญาต
ยินดีครับยินดีครับ
ไปพี่กลับบ้านเหรอ
เอากลับบ้านด้วยครับเอากลับบ้านด้วย
ใจเย็น ใจเย็น
ไม่ได้
ก็ขอบคุณพี่บีขอบคุณ
ยินดี
ครับ
ทางเซลล์อีกทีหนึ่ง
ครับยินดีครับ
อ๋อนี่
ครับครับผม
แล้วเดี๋ยว
อุ้ยนี่
ไม่เขาเอามาขายปะเนี่ย
อ๋อครับเท่าไหร่ไม่มีตังค์ครับพี่
อ๋อ นี่ให้อะไรนี่หมวก
Formula One ทีมด้วย
อุ้ย
จะไปเล่น
เอ อ
นี่เลยแจกคนดูอันนึงก็คือชอบ
แจกคนดูไป หนึ่งชุดนะ
อ่า
หนึ่งชุด
เอาอะไรดีเบื่อเบื่อเล่นเกมมันเก่าแล้วอ่ะ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเราค่อยเม้นไปไหม
อ่าคอมเมนต์ใหม่นี่แจก gift set ของ Aston Martin หนึ่งเซตนะครับ
มีกิจกรรมให้เล่น
โอเคเดี๋ยวเรามีคลิปเขียนข้างล่างโอเค
โอเค
ได้ครับ
ได้ครับถ้างั้นก็ฝากติดตามรายการกดไลค์กดแชร์กด
ก็
subscribe เหมือนเดิมครับ
ได้ครับขอบคุณนะครับคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
อีกทีนึงนะครับขอบคุณครับครับ
เจอกัน
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้โคตรพิเศษเลยนะครับวันนี้น้องเว้ยน้องผมคนนึงมันจะไปซื้อรถเว้ยแล้วไม่ใช่รถธรรมดาด้วยรถที่ผมโคตรอยากได้เลยผมเล็งไว้ตั้งนานมากแล้วผมอยากได้ผมอยากซื้อมากคันนี้
สวัสดีครับ ใช่เหรอ
ผมก็เลยส่งไปให้แม่งเล่นๆมันคือรถอะไรเดี๋ยวเราจะขับไปดูกัน
เออ
คือวันนี้ไปรับรถแล้วกลับมาเลยแล้วคืนนี้เราจะถ่ายแบบ Midnight Club กัน
อ่า